สวัสดีครับ ดูนะครับ ผมจะทำเสียงไก่ขันให้ดูนะครับ แล้วก็ล่อให้ไก่ขันตามผมนะครับ ทางโน้นนะครับ ทางโน้นครับ เห็นไหมครับ นู่นจะขันละ นั่น นั่น ขันจริงๆ เอาอีกที อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ นู่น ไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว เห็นไหมครับ เจ็บคอหมดละ <coughs> เดี๋ยวอีกทีนะ ดูมันขันตามก่อน เห็นไหมครับ นั่น นั่น ขันตามผมแล้วนั่น นั่น อ่ะ อีกที เห็นไหมครับ นี่ ฟังนะ เห็นไหมครับ ขันไหมครับ ขันไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นั่น นั่น ขันแล้วนั่น